นั่งใหม่ๆก็เป็นอย่างนั้นเหมือนวูบวูบวาบวาบเหมือนหล่นลงไป หล่นลงไปปุ๊บก็เด้งขึ้นเลย หรือการนั่งนะแล้วทำไมนั่งแล้วมันซึมมันง่วงมันจะหลับ เพราะว่าในชีวิตจริงของเราเนี่ยฟุ้งซ่านเยอะ ถ้าเราฟุ้งซ่านมากเลยในวันหนึ่งวันหนึ่งนะพอถึงตกค่ำเราไปนั่งสมาธิเนี่ย จิตมันเหนื่อยเต็มทีแล้วจิตมันจะหลับ นะ แต่ถ้าในชีวิตประจำวันเราเจริญสติไปเรื่อยๆนะคอยรู้สึกตัวคอยรู้สึกตัวไปเรื่อยๆตอนเย็นตอนค่ำไปนั่งสมาธิมันก็จะไม่ค่อยหลับหรอก นะถ้าเราฟุ้งซ่านมากเราไปนั่งปุ๊บเดี๋ยวเดียวก็หลับ นะถ้าจิตมันจะเหวี่ยงระหว่างความฟุ้งซ่านกับความเสื่องซึม มันจะเหวี่ยงกลับไปกลับมา เพราะฉะนั้นแทนที่จะปล่อยฟุ้งเละเทะนะระหว่างวันเนี้ย คอยรู้เนื้อรู้ตัวเป็นระยะระยะไปไม่ต้องตลอดเวลา รู้ตัวเป็นระยะระยะไปนะพอถึงเวลามานั่งสมาธิสวดมนต์อะไรเงี้ย มันก็จะไม่เคลิ้มไม่หลับจิตมันไม่ได้เหน็ดเหนื่อยเกินไป ให้ภาวนาได้ดีขึ้น